ครับสวัสดีครับสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างโจ๊ก Knife Maker Channel นะครับ วันนี้ตามสัญญาที่ช่างโจ๊กสัญญาไว้นะ ก็เราจะมาแจกมีดฉลองหนึ่งหมื่น sub นะครับจำนวนสามเล่มนะครับ เดี๋ยวดูมีดกันก่อน แบบนี้นะครับทรง คล้ายๆ Love Blade นะ สองเล่มนะครับ โลโก้ช่างโจ๊กอยู่ตรงนี้ ครับ แล้วก็เป็นทรงไกไกวเคน หรือทรงคันโตะนั่นแหละครับ อีกหนึ่งเล่มนะ ครับผมเป็นมีดสามเล่มนี้นะครับก็ช่างโจ๊กจะแจกนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยกติกา กติกาก็คือให้ ให้ ทุกๆคนนะครับ ทายตัวเลขสามชุด นะสามชุดก็คือชุดละเล่มนะ ครับทายทายตัวเลขสามชุดนะครับ เอ่อศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า ก็ ให้เอ่อหนึ่งท่านนะครับทายทายตัวเลขสามชุด ครับแล้วก็ลงชื่อชื่อเล่นก็ได้ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะไว้ใต้คลิปนะครับ อีกครั้งนะให้ลง เอ่อทายตัวเลขสามชุด ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่างโจ๊กก็จะมาเปิด เปิด หมายเลขผู้โชคดี ในวันที่สี่ วันพุธที่สี่คือวันพรุ่งนี้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะเดี๋ยวช่างโจ๊กจะส่งให้ ฟรีๆนะครับ ก็ใบมีดแต่ละเล่มนะครับก็จะมีชุดตัวเลขของมันเองนะ ซึ่งผมเขียนไว้แล้วล่ะ ก็ ก็ให้ทายกัน สามเล่มเลยเนาะแต่ละชุดนะครับ ก็จะเป็นมีดที่ ช่างโจ๊กตั้งใจทำทำเมื่อวานนี้เองทำเพื่อจะแจกเพื่อ ฉลองหนึ่งหมื่นซับนะครับ ก็ติด ออขอบคุณ แล้วก็เป็นการขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมช่องช่างโจ๊กมาในตลอดเวลาหนึ่งปีเต็ม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น ซับนะครับก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆในการ รับชมรับฟังนะครับ มีสามเล่มนี้ก็จะ แจก แทนคำขอบคุณของช่างโจ๊กเองนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ทายนะครับ ทาย ทายผลรางวัลนะครับใต้คลิปนี้เลยนะ <coughs> เป็นมีดที่ ตีขึ้นจากเหล็กเอ่อ เอส ยู พี เก้า นะครับเป็นงานร้อนเนาะ ครับ มีหมุดทองเหลืองนะครับบูททองเหลืองสองจุดนะครับไม้กระพี้เขาควายเป็นไม้เศษบางๆที่ผม เอ่อเอามาผ่าทำนะครับ ก็ลายค่อนข้างสวย อยู่เหมือนกันนะ ครับ มีดไม่มีซองนะครับ แล้วก็ คือไม่มีเวลาทำ <laughs> ก็จะแจกแต่เพียง ตัวมีดเฉยๆ ก็รับคมให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะพันห่อกระดาษไป ครับ ก็ น่าจะ ปิดคลิปไปแค่นี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ช่างโจ๊กที่หายไปก็คือไปพักผ่อนนะครับ อาการเจ็บมือมือบวมก็กลับมาอีกครั้ง <laughs> ก็เริ่มอาการดีขึ้นครับ ก็พักผ่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ อาการก็ดีขึ้นมาตามลำดับ แต่ ก็ยังไม่หนีไปไหนนะครับ ก็ยังกลับมาทำมีดเหมือนเดิม ด้วยความรัก นะ แล้วก็เกรงใจคนที่สั่งด้วยนะครับ ไม่มีมีดชุดนี้นะครับ ก็ไม่มีคิวทำนะครับ ใครอยากได้ไม่ต้องสั่งนะครับ ก็คือ เอ่อทำแจกเฉยๆนะ ใบมีดสี่นิ้ว นิดๆนะครับ ด้ามห้านิ้วครับ ผมมือใหญ่นะ ผมชอบใหญ่ๆอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ ค่อนข้างบางนะครับสำหรับในการพกพา พกพาได้ครับ ถ้าทำซองใส่ก็คงน่าจะสวย แต่ผมไม่มีเวลาทำนะ เอ่อช่วงนี้ก็ทำ เอ่อปลังครับคิวปลัง เดือนนี้ก็จะทำปลังทั้งเดือนเลย แล้วก็ มีแถมแถม โบวี่นะครับ ส่วนเดือนธันวาก็จะเป็น แลมโบ้นะครับกับโบวี่ครับ ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ เดี๋ยวทายผลรางวัลกันเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะ ช่างโจ๊ก Knife maker สวัสดีครับ